เพื่อนๆคนไหนสนใจนะครับ กาแฟวีวี่กาแฟลุงพลนะครับ ก็สามารถสั่งซื้อกันเข้ามาได้เลยนะครับ กราบสวัสดี FC ลุงพล FC ลุงภูนะครับ วันนี้ Phukabert Channel ก็กลับมาพบกับเพื่อนๆอีกแล้วนะครับ วันนี้นะครับลุงภูเองนะครับก็มีเรื่องราวต่างๆนะครับ ที่บ้านกกอกนะครับ จะมาเล่าให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันนะครับ แต่ก่อนที่จะชมคลิปนะครับ ยังไงก็ช่วยกดไลค์กดติดตามนะครับ และที่สำคัญนะครับ ช่วยคอมเมนต์ใต้คลิปกันมาเยอะๆด้วยนะครับ วันนี้ลุงภูก็มีเรื่องราวต่างๆ จะมาอัปเดตให้กับเพื่อนๆได้ฟังกันนะครับ ซึ่งล่าสุดนะครับ FC หรือทางยูทูบเบอร์ที่อยากจะมีบ้านหรือต้องการเช่านะครับ เพื่อที่จะมาอยู่ที่บ้านกกอกใกล้บ้านลุงพลนะครับ ตอนนี้นะครับทางเจ้าของก็มีข่าวดีนะครับ จะมาบอกกับเพื่อนๆนะครับว่า ทางฝั่งลานมันเนี่ยนอกจากจะเอาบ้านน็อกดาวน์หรือบ้านไม้ไผ่มาลงอีก 10 หลังนะครับ และล่าสุดตอนนี้นะครับ ทางเจ้าของเนี่ยได้ลงทุนทำท่อน้ำทิ้ง และห้องน้ำเพิ่มอีก 10 ห้องนะครับ ซึ่งเป็นห้องน้ำส่วนตัวของใครของมันเลยนะครับ ซึ่งเป็นโครงการที่ดีมากๆ และเจ้าของเองนะครับ ก็ได้ลงทุนสร้างเต็มที่เลย เพื่อให้ทาง FC นะครับที่สนใจก็สามารถที่มาเช่าได้ แต่เห็นว่าตอนนี้นะครับทางยูทูบเบอร์ที่มีมากกว่า 20 ช่องที่ประจำอยู่หน้าบ้านลุงพลนะครับ แค่นั้นสงสัยก็คงจะหมดแล้วนะครับ แต่ยังไงเนี่ยลุงภูก็ยังไม่มั่นใจนะครับ อาจจะยังคงมีเหลืออยู่ก็ได้ ถ้าใครสนใจนะครับ ก็ลองสามารถติดต่อยูทูบเบอร์ที่อยู่หน้าบ้านลุงพลได้เลย สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็มีเรื่องราวประมาณนี้ ถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไง ก็สามารถคอมเมนต์กันมาใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ชอบการทำอาหารและเบเกอรี่นะครับก็อย่าลืมไปติดตามนะครับที่ช่อง Food Day Channel นะครับตอนนี้นะครับช่อง Food Day Channel นะครับมีคลิปการทำอาหารและเบเกอรี่เนี่ยมากกว่า 50 คลิปแล้วนะครับเรื่องของการทำอาหารและเบเกอรี่จะไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปนะครับยังไงก็ติดตามกันด้วยนะครับ Food Day Channel นะครับก่อนจบคลิปนะครับยังไงก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดการติดตามในคลิปต่อไปของลุงภูด้วยนะครับสำหรับวันนี้ Phukabert Channel ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ขอบคุณช่อง Phukabert นะครับ Phukabert Channel นะครับที่มอบที่พักให้นะครับ ก็เป็นการสกรีนชื่อลุงพลป้าแต๋นด้านหลังนะครับ และด้านหน้าของลุงพลนะครับ เพื่อที่จำหน่ายนะครับทางช่อง Phukabert ทำให้เสื้อผ้าคนละตัวนะครับ